อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ 1267 เจ้าคือหลิวจินเปียว ขณะที่หวังหลินกำลังคาดคำนวณอนาคตด้วยวิชาของเหล่าผู้ฝืนชะตา เหล่าศิษย์ของสำนักต้นกำเนิดก็เสร็จการเก็บของทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว พวกเขากำลังรอหวังหลินอยู่ในจัตุรัสกลาง เดิมทีกำลังพูดคุยกันคำพูดแต่ละคนมีแต่ความตื่นเต้นและงุนงง พวกเขารู้แล้วว่าสำนักต้นกำเนิดไม่ได้จะถูกยุบและกำลังจะเคลื่อนไปที่สำนักในเขตระดับ7อย่างไรก็ตามขณะนั้นท้องฟ้าอันสดใสก็มืดลงและเกิดเสียงครวญครางขึ้นมา ลำแสงสีทองสายหนึ่งเข้ามาใกล้กับสำนักต้นกำเนิด ในลำแสงมีหินหยกอยู่ข้างในหลังจากมาถึงมันก็ลอยอยู่เหนือลานจัตุรัสของสำนักต้นกำเนิด การเปลี่ยนแปลงฉับพลันนี้ทำให้เกิดเสียงอึกทึกขึ้นในหมู่ศิษย์ แม้แต่หลิวหยานเฟยและคนอื่นๆยังมีสีหน้าเปลี่ยนไป เพราะมีกลิ่นอายที่มาจากเซียนเฒ่าขั้นทลายสวรรค์เท่านั้นจะปลดปล่อยออกมาได้ มันไม่ใช่แค่เซียนขั้นทลายสวรรค์ธรรมดาแต่เป็นระดับสูงสุด ขณะที่หินหยกสามารถสร้างผลลัพธ์สะเทือนสวรรค์เช่นนี้ ท้องฟ้าพลันเปลี่ยนสีก้อนเมฆปั่นป่วนและมีสัญญาณแห่งกฎโผล่ขึ้นมา ข้าคือหลิวจินเปียวฉายาเต๋า ปรมาจารย์จินเปียว น้ำเสียงแห่งบารมีโผล่ออกมาจากหินหยกและห่อหุ้มทั่วทั้งสำนักต้นกำเนิด แม้กระทั่งแผ่นดินโม่หลัวยังสั่นเทาภายใต้เสียงนี้ หลิวหยานเฟยเคยเห็นในสำนักอมตะอยู่หลายครั้ง ดังนั้นนางจึงไม่ใช่เซียนขั้นส่องสวรรค์ธรรมดา ดวงตาพลันส่องสว่างและคำนับฝ่ามือ ข้าไม่รู้ว่าทำไมผู้อาวุโสจินเปียวถึงมาที่สำนักต้นกำเนิดของเรา หายนะมาถึงตัวแล้วเจ้ายังไม่รู้ตัวเองอีกข้าจะบอกให้ฟังเมื่อ3 วันก่อนมีคนมาพบข้า พวกเขาต้องการชีวิตของสำนักต้นกำเนิดทั้งหมด น้ำเสียงเต็มไปด้วยแรงกดดันลึกลับ ราวกับสายฟ้ากำลังกึกก้องเปลี่ยนกลายเป็นกฎที่ผสานเข้ากับโลก ทั้งหมดนี้ได้เปลี่ยนกลายเป็นแรงกดดันทุ่มลงในจิตใจของเหล่าศิษย์สำนักต้นกำเนิด หลิวหยานเฟยสีหน้าเปลี่ยนไปทันที แต่ข้าไม่มีความบาดหมางอะไรกับสำนักต้นกำเนิดของเจ้า ถึงแม้ข้าต้องการผลึกดั้งเดิมเพื่อหลอมเม็ดยา ข้าก็ไม่อยากทำแบบนี้เลยจริงๆ แต่ถ้าข้าไม่มีทางเลือกอื่น ข้าก็คงต้องสังหารทุกชีวิตของสำนักต้นกำเนิดซะ หลิวหยานเฟยเยาะเย้ยด้วยแววตาเย็นเยียบ แต่เหล่าศิษย์สำนักต้นกำเนิดคนอื่นเต็มไปด้วยความหวาดกลัว พวกเจ้าทั้งหมดเก็บของกันแล้ว พร้อมที่จะโดนยุบแล้วช่างมันเถอะ เจ้าสำนักอมตะครั้งหนึ่งได้ช่วยข้าเอาไว้และข้าเป็นหนี้เขา หากพวกเจ้าทำให้ข้าพอใจข้าจะส่งจดหมายออกไปและขัดขวางไม่ให้สำนักถูกยุบซะ ข้าไม่อยากฆ่าทั้งสำนักต้นกำเนิดเลยจริงๆ หากพวกเจ้านำผลึกดั้งเดิมออกมามากพอหรือบางอย่างที่เท่าเทียมกัน ข้าจะเก็บเรื่องนี้ไปคิด น้ำเสียงเก่าแก่เปล่งกลิ่นอายออกมาพร้อมเจตนาคุกคาม ด้วยกลิ่นอายของขั้นทลายสวรรค์ การคุกคามครั้งนี้จึงทำให้ใครต่อใครที่ได้ยินเกิดความคิดสั่นสะท้าน หลิวหยานเฟยขบคิดแต่สีหน้าเย็นเยียบยิ่งกว่าเดิม วินาทีนั้นในห้องลับหวังหลินลืมตาขึ้นมามองไปที่กำแพงราวกับสายตาทะลุผ่านออกไปได้ หลิวจินเปียวหวังหลินยืนขึ้นและแยกออกจากวิญญาณของเทียนหยุนเขากลืนตราประทับผนึกเทพและออกไปจากห้องลับปรากฏตัวในท้องฟ้าเหนือลานของสำนักต้นกำเนิดข้ามีเวลาจำกัดข้าจะให้เวลาพวกเจ้าคิดแค่15 นาทีเท่านั้นหลังจาก15 นาที กลิ่นอายขั้นทลายสวรรค์สูงสุดแพร่ออกมาอย่างบ้าคลั่ง แต่เขาไม่สังเกตเห็นว่าหวังหลินกำลังจ้องมองด้วยสายตาเย็นเยียบและแพร่กระจายสัมผัสวิญญาณออกมา หวังหลินผสานการบ่มเพาะทั้งหมดไปกับสัมผัสวิญญาณและกวาดผ่านแผ่นดินโม่หลัวใช้กลิ่นอายจากหินหยกนำทางสัมผัสวิญญาณรวมกันในเมืองหลวงแห่งหนึ่งของคนทั่วไปในทิศใต้ของแผ่นดิน เมืองหลวงแห่งนี้คับคั่งถนนหนทางเต็มไปด้วยผู้คนในทิศใต้ของเมืองมีโรงเตี๊ยมอยู่แห่งหนึ่งตอนนี้ในห้องปิดสนิทมีชายชรานั่งอยู่ที่นั่นเขาปลดปล่อยกลิ่นอายแห่งเทพเรือนผมสีขาว สวมเสื้อคลุมสีขาวดวงตาปิดสนิทและมีหินหยกก้อนหนึ่งลอยอยู่เบื้องหน้า หินหยกเป็นผลึกใสคล้ายมีโลกอยู่ข้างในแต่น่าประหลาดที่มันไม่มีกลิ่นอายออกมา แม้จะมองอย่างใกล้ชิดก็ไม่รู้สึกว่ามันมีสิ่งใดประหลาด แต่เมื่อมองด้วยตาเปล่าจะรู้สึกได้ว่ามันน่าตกตะลึงแค่ไหน อัญญประกาศคู่จุดหลัง15 นาทีถ้าเจ้าไม่ส่งผลึกดั้งเดิมมาทุกคนในสำนักต้นกำเนิดของเจ้าจะถูกกวาดล้างทันทีเขานั่งอยู่ที่นั่นราวกับกำลังพูดกับตัวเอง คำพูดเหล่านั้นถูกหินหยกดูดซับและส่งไปที่สำนักต้นกำเนิดห่างไกลออกไปหลายหมื่นลี้ อย่างไรก็ตามข้ารู้มาว่าสำนักต้นกำเนิดของเจ้าไม่มีสิ่งใดที่มีค่าแต่ช่างมันก่อนพวกเจ้าก็แค่นำกระเป๋าและสิ่งของในมิติเก็บของทั้งหมดมาให้ข้า ข้าจะแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นเรื่องนี้ไม่เพียงแต่ข้าจะขจัดอันตรายให้ข้ายังจะส่งจดหมายให้กับเจ้าสำนักอมตะด้วยยากมากนะที่ข้าจะแสดงความเมตตาเช่นนี้จงคิดให้ดี ขณะที่เขาพูดขึ้นมาพลันส่ายศีรษะเขาควบคุมคำพูดและน้ำเสียงได้เป็นอย่างดีและฉวยโอกาสได้อย่างเหมาะเจาะหลังกล่าวจบเขาลืมตาขึ้นมาดวงตาส่องสว่างและเผยท่าทีเยาะเย้ยเขาได้ข้อมูลมาแล้วว่าสำนักต้นกำเนิดน่าจะถูกยุบ ดังนั้นจึงรออยู่ที่นี่ รอให้เหล่าเซียนกลับมาจากการแข่งขันขณะที่ทั้งหมดกำลังกังวลเขาสามารถทำสำเร็จได้ในคราเดียว อย่างไรก็ตามเนื่องด้วยสำนักอมตะผนึกข้อมูลทั้งหมดไว้ เขาจึงไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้นกับสำนักต้นกำเนิดหรือเรื่องตัวตนของวังหลินเลยแม้แต่น้อย โอกาสสำเร็จมีเกือบร้อยข้าไม่เคยทำอะไรที่จะล้มเหลวน่าเสียดายที่ข้าไม่สามารถแสดงตัวได้ หลิวหยานเฟยนั่นรู้กันดีว่าน่ารักเป็นอันดับหนึ่งในเขตระดับ5ช่างน่าเสียดาย หากข้าได้ลิ้มลองนางฟ้าได้ก็คงดี ชายชราถอนหายใจและมองหินหยกแววตาเย่อหยิ่งโอหังมากกว่าเดิมเขายกมือขึ้นเพื่อจะยื่นไปจับหินหยกทว่าวินาทีนั้นน้ำเสียงเย็นเยียบดังขึ้นมาในห้องเจ้าคือหลิวจินเปียวน้ำเสียงปรากฏขึ้นฉับพลันเกินไปทำให้เขาตกใจจนแทบกระโจนขึ้นในอากาศใบหน้าซีดทันที เมื่อหันไปเห็นคนยืนอยู่ตรงมุมห้อง เขามีเรือนผมสีขาวชุดคลุมสีขาวและแววตาเยือกเย็นยามที่เห็นสายตาชายคนนี้ความคิดพลันสั่นเทาและกระอักโลหิตทันทีแววตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวขั้นสุดพร้อมกับร้องอุทานเซียนเฒ่าทลายสวรรค์ขณะเอ่ยขึ้นมาเขาพุ่งไปข้างหน้าและหนีไปทางหน้าต่างหวังหลินจ้องมองชายชราพลางยกเท้าและก้าวออกไป แรงกดดันสั่นสะเทือนสวรรค์แพร่กระจายทำให้อีกฝ่ายสั่นเทาและกระอักโลหิตอีกรอบชายชราหวาดหวั่นพลางกรีดร้องหินหยกป้องกันข้า หินหยกที่ลอยอยู่ในอากาศเกิดส่องแสงขึ้นมาและยิงใส่ชายชรา มันรวดเร็วมากจนแม้แต่หวังหลินยังเห็นแต่ภาพพร่ามัว มันปลดปล่อยแสงสว่างและพาชายชรากระแทกผ่านหน้าต่างและยิงขึ้นไปในท้องฟ้า ตอนที่ชายชราหลบหนีหวังหลินใช้แขนขวาผลักไปข้างหน้า พลังดั้งเดิมไร้ที่สิ้นสุดรวมกันจากทุกทิศทางเข้าหาชายชรา ทว่าขณะที่มันเข้าไปใกล้อีกฝ่ายแสงจากหินหยกส่องสว่างเจิดจ้าและเกิดเสียงดังกึกก้องสนั่นหวั่นไหว การโจมตีของหวังหลินที่สามารถฆ่าได้แม้กระทั่งเซียนขั้นทลายสวรรค์กลับพังทลายไปโดยไม่คาดคิดชายชราไม่ได้บาดเจ็บเลยต้องขอบคุณการป้องกันของหินหยกเขาจึงพุ่งออกไปไกล หวังหลินความคิดสั่นเทาพลางจ้องมองชายชราที่กำลังหลบหนีเขาไม่ได้มองอีกฝ่ายแต่เป็นหินหยกก้อนนั้นชายชรานามว่าหลิวจินเปียวคนนี้ปรากฏขึ้นในภาพสุดท้ายตอนที่หวังหลินกำลังพยากรณ์อนาคตแต่หวังหลินกำลังสับสนเพราะระดับบ่มเพาะของชายชรานั้นมันต่ำเกินไป จากเท่าที่ดูอีกฝ่ายเพิ่งทะลวงผ่านขั้นเทวะและบรรลุขั้นมายาหญิง แม้จะมีหลายร้อยคนรวมกันก็ไม่สามารถต้านทานการโจมตีของหวังหลินได้ แต่ด้วยการป้องกันของหินหยกชายชราไม่ได้บาดเจ็บเลยนี่ยิ่งทำให้แววตาหวังหลินเปล่งประกาย หินหยกนั่นมันเป็นแบบไหนกัน หวังหลินไล่ตามชายชราไป ชายชราหน้าซีดโลหิตไหลจากมุมปากแววตาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเขาหลอกลวงผู้คนมาหลายปีและเพราะมีหินหยกเขาจึงไม่เคยถูกพบตัวเขาระมัดระวังมากไม่ให้ถูกพบแต่ตอนนี้มีคนพบเขาและกำลังไล่ตาม เซียนเฒ่าขั้นทลายสวรรค์ขณะที่กำลังคิดถึงระดับบ่มเพาะของอีกฝ่ายชายชรายิ่งหวาดกลัวขึ้นเรื่อยๆเขาเกลียดที่ตัวเองไม่สามารถหนีให้เร็วกว่านี้หินหยกอาหินหยกวิกฤตครั้งนี้ของข้าขึ้นอยู่กับเจ้าแล้วเจ้าไม่เคยทำให้ข้าผิดหวังมาก่อนวันนี้วิกฤตความเป็นความตายขึ้นอยู่กับเจ้าเจ้าต้องช่วยข้านะผลึกดั้งเดิมส่วนใหญ่ที่ข้าโกงมาจะให้เจ้าดูดซับชายชราใบหน้าซีดยิ่งขึ้นแต่คำพูดเขาดูเหมือนจะส่งผลกระทบหินหยกสองประกายอีกครั้งคราวนี้ความเร็วของชายชราเพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตามเมื่อเขาหนีมาได้หลายหมื่นลี้ปรากฏระลอกคลื่นขึ้นเบื้องหน้าและมีหวังหลินก้าวออกมาเขาสะบัดแขนขวาทันที เสียงดังสนั่นหวั่นไหวจากนั้นพายุทรงพลังปรากฏขึ้นมากระแทกกับหินหยก ราวกับโลกกำลังถูกฉีกกระชากออกจากกันอย่างไรก็ตามแสงจากหินหยกดูเหมือนไม่ได้รับความเสียหายเลย มันเปลี่ยนทิศทางและหนีต่อไป ข้าอยากเห็นว่าเจ้าจะหนีไปไหนได้หวังหลินเอ่ยน้ำเสียงเย็นเยียบสองฝ่ามือสร้างผนึกปรากฏเขตอาคมขึ้นจำนวนมากพุ่งเข้าหาหินหยกนั่น ตอนที่ 1268 ลูกปัดหายไป นาทีนั้นทั้งโลกถูกห่อหุ้มด้วยเขตอาคมที่หวังหลินกระจายออกไปมากมายราวกับลูกบาศก์ที่ขยายไปแล้วกำลังหดตัวลงอย่างรวดเร็วชายชราในหินหยกเผยสีหน้าสิ้นหวังแต่วินาทีนั้นเสียงขู่ดังออกมาจากหินหยก หมอกสีดำผุดลอยออกมาก่อตัวเป็นตะขาบยักษ์เกือบพันฟุต ตะขาบตัวนี้สีดำสนิทและมีเส้นสีทองหนึ่งเส้นบนหลังมันดุร้ายยิ่ง หลังปรากฏขึ้นมามันพ่นพิษเข้าใส่หวังหลินทันทีหมอกพิษนี้แฝงพิษอันรุนแรงเอาไว้ ยามที่สัมผัสกับเขตอาคมจึงสลายไปทันทีหวังหลินดวงตาส่องสว่างเขาไม่หยุดแค่นั้นและพุ่งตัวออกไปยกแขนขวาชี้ใส่ท้องฟ้าและร้องเสียงตะโกนสายฟ้าทั้งมวลจงฟังคำสั่งข้า สิ้นเสียงเอ่ยเส้นสายฟ้านับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นในท้องฟ้าเหนือดินแดนโม่หลัวและทัพโลกทั้งหมดตกลงเข้าหาตะขาบยักษ์เจ้าตะขาบส่งเสียงขู่และแสดงอาการไม่กลัวอันตรายยามที่สายฟ้าเข้าไปใกล้จึงเผยฉากประหลาดออกมา หมอกสีดำโผล่ออกมาจากหินหยกมากขึ้นและปรากฏตะขาบอีก6ตัว ตะขาบทั้งหมด7ตัวส่งเสียงขู่พร้อมกับพ่นหมอกพิษเข้าปะทะกับสายฟ้า สายฟ้าดังสนั่นกึกก้องพร้อมกับเสียงร้องคำรามโหยหวนตะขาบ3ใน7ตัวพังทลายและหายวับไปกับตา ที่เหลือ4ตัวต่างรีบหนี หวังหลินดวงตาส่องสว่างและพุ่งไปข้างหน้าเข้าหาสายฟ้าและโจมตีด้วยมือขวาเสียงตูมตามดังสนั่นสลายไปอีก2ตัว2ตัวสุดท้ายส่งเสียงขู่พล่างหนีไปด้วยพวกมันกำลังจะกลับเข้าหินหยกแต่หวังหลินจะปล่อยให้พวกมันกลับไปได้อย่างไร เขาสะบัดแขน กระบี่สั้นสองเล่มทะยานออกไปหาตะขาบทั้งสองตัวปราณกระบี่วาดผ่านตะขาบที่สองตัวจนเกิดเสียงดังปะทุและตะขาบสองตัวแตกสลาย ตะขาบทั้งหมด7ตัวตายและเขตอาคมของหวังหลินเข้าประชิดตอนนี้ไม่มีอะไรขวางกั้นอีกแล้ว พวกมันห่อหุ้มรอบๆหินหยกอย่างสมบูรณ์จนไม่มีที่ให้หนี วิชาทั้งหมดของหวังหลินแข็งแกร่งพอจะฆ่าเซียนขั้นทลายสวรรค์ระดับกลางได้ แม้เขาจะฆ่าตะขาบไป7ตัวแต่หินหยกไม่ได้รับความเสียหายเลย ยิ่งเขามองหินหยกก็เห็นมันอัศจรรย์มากขึ้นเท่านั้นมันต้องเป็นสมบัติวิเศษที่ทรงพลัง ตอนที่เขาหาทางเอาชีวิตรอดสิ่งสุดท้ายที่เห็นคือหลิวจินเปียว ตอนนี้มั่นใจแล้วว่าการเอาตัวรอดต้องเกี่ยวข้องกับหินหยกชิ้นนี้ เมื่อเขตอาคมเข้าใกล้หวังหลินก็เข้าหาหินหยกแขนขวายื่นเข้าหามัน ทันใดนั้นกลิ่นอายดุร้ายโผล่ออกมาจากข้างในหยก หมอกสีดำโผล่ออกมาจากหินหยกอีกครั้งคราวนี้เป็นตะขาบหมื่นฟุตหวังหลินอยู่ใกล้มากเจ้าตะขาบโผล่ขึ้นมาข้างๆเขามันอ้าปากพ่นหมอกพิษและพยายามจะกลืนกินหวังหลิน ขณะเดียวกันหลิวจินเปียวเผยท่าทีน่ารังเกียจและร้องตะโกนหินหยกกลืนกินเขาซะ เขาเป็นเซียนขั้นทลายสวรรค์ต้องมีสมบัติและผลึกดั้งเดิมจำนวนมากแน่กลืนกินเขาข้าไม่ต้องการอะไรแล้วข้ายกมันให้เจ้าหมดเลย ตอนที่ตะขาบกำลังเข้าใกล้หวังหลินไม่มีสีหน้าเปลี่ยนแปลงอะไรเลยด้วยจิตใจอันแข็งแกร่งเขาจะไม่ระมัดระวังหินหยกประหลาดนี้ได้อย่างไร ขณะที่ตะขาบเข้าใกล้หวังหลินอ้าปากและร้องคำราม กัน นี่ไม่ใช่เสียงคำรามของเซียนแต่เป็นเสียงคำรามของเทพโบราณเสียงคำรามของเทพโบราณเกือบ6ดาวสายเลือดราชวงศ์เสียงคำรามสั่นสะเทือนสวรรค์ราวกับมีหลุมกำลังฉีกกระชากอยู่ในท้องฟ้า พื้นดินสั่นสะเทือนภูเขามากมายพังทลายอยู่ไกลๆสายน้ำไหลย้อนและมีเสียงคำราม เป็นเสียงคำรามของเทพโบราณเพิ่มเติมด้วยระดับบ่มเพาะของหวังหลินมันจึงสามารถตรงเข้าทำลายร่างเซียนขั้นชำระสวรรค์ได้ทุกระดับทำลายได้แม้แต่ร่างเซียนขั้นทลายสวรรค์ชั้นต้น และตรงเข้าทำความเสียหายถึงวิญญาณของเซียนทลายสวรรค์ระดับกลาง ทำให้เซียนขั้นทลายสวรรค์ระดับปลายสูญเสียสัมผัสทั้งหมด แม้กระทั่งขั้นระดับสูงสุดยังได้รับความเสียหายในระยะใกล้และหูอื้อ ตะขาบยาวหมื่นฟุตร้องคำรามโหยหวนก่อนจะได้กลืนกินราวกับมีสายลมกันโชกรุนแรงตีเข้าใส่หรือไม่ก็รถม้าหนักหลายล้านช่างเข้าปะทะ ปัง ร่างตะขาบแตกสลายและกระจัดกระจายไม่มีเหลือก่อนมันตายยังส่งเสียงขู่ฟ่อยังกึกก้องไปทั่วโลก หลังสูญเสียตะขาบแสงจากหินหยกก็หายไปแต่มีแสงอ่อนโยนจางๆล้อมรอบ มันไม่ได้ผสานกับแสงใดในโลกนี้ราวกับมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้เป็นของโลกใบนี้ หวังหลินยื่นแขนขวาและคว้าหินหยกทันที วินาทีนั้นเกิดเสียงคำรามขึ้นข้างในความคิดหวังหลิน พลังที่มิอาจบรรยายได้โผล่ออกมาจากหินหยกและพุ่งเข้าใส่ร่างเขา กวาดผ่านวิญญาณดั้งเดิมจากนั้นลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าปลดปล่อยแสงเพื่อสะท้อนกับหินหยก ยามที่แสงเกิดการรบกวนหินหยกในมือหวังหลินหายเข้าไปในร่างเขา มันปรากฏขึ้นข้างๆวิญญาณดั้งเดิมถัดกับลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าลูกปัดพลันดูดหินหยกเข้าไปข้างในณนาทีนั้นลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าพลันแตกสลายไปทันทีและหายไปในวิญญาณดั้งเดิมของเขาราวกับมันไม่เคยมีอยู่ แต่หวังหลินสัมผัสตัวตนของลูกปัดได้อย่างชัดเจนเขารู้สึกแม้กระทั่งว่าตัวเองกลายเป็นลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าความรู้สึกนี้เบาบางมากแต่หวังหลินไม่มีเวลาคิดต่อเพราะวินาทีที่มันหายไปความคิดเขาสั่นเทาความทรงจำที่ไม่ได้เป็นของเขากลับผุดขึ้นมา ในความทรงจำมันเป็นสถานที่อันมืดมิดมีหินหยกก้อนหนึ่งฝังอยู่ในพื้นดินผ่านไปเนิ่นนานหลายปีไม่มีการเปลี่ยนแปลงอันใด จนกระทั่งวันหนึ่งพื้นดินยวบลงตะขาบตัวเล็กๆ8ตัวมาถึงราวกับหินหยกนี้ทำให้พวกมันมีสติปัญญาพวกมันเริ่มดูดซับกลิ่นอายของหินหยก วันเวลาค่อยๆผ่านไปเนิ่นนานขณะที่ตะขาบ8ตัวดูดซับจากหินหยกพวกมันเริ่มมีกลิ่นอายของเหล่าเซียนจนกระทั่งวันหนึ่งร่างตะขาบทั้ง8ตัวสั่นเทาและตายไปแต่วิญญาณดั้งเดิมที่พวกมันฝึกฝนได้เข้าสู่หินหยกพวกมันกลายเป็นตัวตนคล้ายจิตวิญญาณสมบัติอย่างไรก็ตามพวกมันถูกสร้างขึ้นจากพลังภายนอกและไม่สามารถควบคุมหินหยกได้พวกมันใช้ได้แค่พลัง1ในพันส่วนของมันเท่านั้น เวลาผ่านไปอีกนานมากพื้นดินสั่นไหวอีกครั้งหินหยกที่ถูกฝังเอาไว้จึงเผยให้เห็นบนพื้นชายชราผู้หนึ่งใบหน้าฟกช้ำดำเขียวกำลังเหาะเหินด้วยความตื่นตระหนก ด้านหลังมีเสียงสาปแช่งเบาๆเปล่งออกมาตะโกนบางอย่างเช่นขี้โกงและหลอกลวงขณะที่เขากำลังหนีอาการบาดเจ็บดูเหมือนย่ำแย่ลงและกระอักโลหิต โลหิตบังเอิญไปตกใส่หินหยกและมันจึงส่องประกายทำให้ชายชราสังเกตเห็นเขาหยิบหินหยกขึ้นมาหลังมองแวบเดียวเขาก็หนีทันที ทันใดนั้นหวังหลินพลันตื่นขึ้น แม้จะดูเหมือนภวังค์นี้จะดูยาวนานแต่มันใช้เวลาเพียงครึ่งลมหายใจเท่านั้น อย่างไรก็ตามคนภายนอกไม่สามารถมองเห็นได้หลิวจินเปียวจ้องมองหวังหลินและเห็นหินหยกหายไปจากมือเขา ในใจรู้สึกเจ็บปวดเนื่องจากการเชื่อมต่อกับหินหยกถูกตัดขาดแต่เมื่อเทียบกับชีวิตเขาหินหยกก้อนนี้ไม่นับเป็นสิ่งใดได้ แววตาหลิวจินเปียวเต็มไปด้วยความหวาดกลัวพลางคุกเข่าลงและเริ่มอ้อนวอน ผู้อาวุโสยกโทษให้ข้าด้วยผู้อาวุโสยกโทษให้ข้าด้วยเถิดผู้น้อยไม่เคยสังหารใครล่อลวงและข่มขู่คนอื่นเป็นครั้งคราวเท่านั้น อย่างมากข้าก็แค่แย่งสมบัติแต่ไม่เคยฆ่าใครเลยบาปของข้าไม่สมควรตายหรอกผู้อาวุโสปล่อยข้าไปเถอะผู้น้อยจะไม่มีวันโกงใครอีกและจะเป็นคนดีข้าจะไม่โกงใครอีกหลิวจินเปียวหมอบคลานต่อไปเขาหวาดกลัวหวังหลินสุดหัวใจและเริ่มอ้อนวอน หินหยกนี่มันน่าตะลึงเกินไปตะขาบธรรมดา8ตัวสามารถบ่มเพาะจนเกือบมาถึงขั้นทลายสวรรค์ได้ หลิวจินเปียวคนนี้ยังสามารถทำอะไรก็ได้ตามต้องการไปทั่วทะเลเมคาเขาล่อลวงคนมามากมายแต่ไม่เคยถูกจับได้ หวังหลินสูดหายใจลึกเขาไม่ต้องการฟังคำพูดของหลิวจินเปียวพลันสะบัดแขนและเก็บหลิวจินเปียวเข้าไปในมิติเก็บของทันทีโทษของเขาไม่สมควรตายจริงๆเขาหลอกลวงมาหลายปีแต่ไม่มีสิ่งใดเกี่ยวข้องกับข้า แต่เขาพยายามหลอกลวงสำนักต้นกำเนิดดังนั้นจึงต้องถูกลงโทษชวี่ลี่กัวเจ้าบ่นอยู่ตลอดว่าอยู่ตัวคนเดียว ดังนั้นข้าจะให้เขากับเจ้าแล้วกันสั่งสอนบทเรียนให้เขาด้วย หวังหลินส่งสัมผัสวิญญาณไปให้ชวี่ลี่กัวซึ่งไม่ได้ออกมานานแล้วชวี่ลี่กัวเศร้าซึมและสาปแช่งอยู่ในใจตลอดหลายร้อยปีที่ผ่านมา เขาพลาดสาวงามและคิดถึงความชั่วร้ายที่ทำลงไปในทุกชั้นฟ้าเขาหื่นกระหายเฝ้าใฝ่หามันขึ้นมาอีกครั้งขณะที่รู้สึกโดดเดี่ยวพลันได้ยินเสียงข้อความของหวังหลินและเห็นหลิวจินเปียวตกเข้าไปในมิติเก็บของ ดวงตาเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและแทบจะร้องเสียงคำราม นายท่านสบายใจได้ฮ่าฮ่าชวี่น้อยจะสั่งสอนบทเรียนเจ้านี่แน่นอนและให้มันรู้ความแข็งแกร่งของข้าชวี่ลี่กัวลูบมืออย่างตื่นเต้นและเผยรอยยิ้มน่ากลัวเขาค่อยๆเข้าใกล้หลิวจินเปียว แววตาหวาดกลัวของหลิวจินเปียวยิ่งทวีคูณยิ่งทำให้ชวี่ลี่กัวแววตาเปล่งประกาย บัดซบปู่ชวี่โดดเดี่ยวมานานแค่ไหนกันแล้วนี่มันกี่ปีแล้วนะ วันนี้ในที่สุดพระเจ้าก็รับรู้ข้าและปล่อยให้เจ้าไปขัดใจอสูรร้ายนั่นเยี่ยมมากชวี่ลี่กัวกระโจนเข้าใส่หลิวจินเปียวพร้อมกับส่งเสียงหัวเราะไม่ว่าจะฟังยังไง เสียงหัวเราะนั้นก็แฝงเจตนาชั่วร้าย